อยากให้ทุกคนมีกินมีใช้ อยากให้ทุกคนมีรายได้กับ Facebook อย่างยั่งยืนไปด้วยกันค่ะทุกคนจ๋าคลิปนี้สำคัญมากๆเลย อยากจะมาบอกทุกคนว่าให้ระวังเกี่ยวกับการแชร์ สิ่งไหนไม่ควรแชร์ก็อย่าแชร์ สิ่งไหนไม่ควรโพสต์ก็อย่าโพสต์เลย วันนี้จะมาพูดอยู่สองเรื่องนะคะ ทุกคนจ๋าเกี่ยวกับการแชร์ และก็เกี่ยวกับการโพสต์ หรือลงภาพนิ่ง ลงวิดีโอคลิปอะไรก็ตามนะคะ พี่น้องจ๋าหนึ่งเกี่ยวกับการแชร์ แชร์เรื่องภัยวิบัติณตอนนี้เกี่ยวกับบ้านเมืองของเรา ถ้าคลิปนั้นมันเป็นการรุนแรงไม่ต้องแชร์ลงเฟซ อันนี้จะเหมาะสำหรับกลุ่มครีเอเตอร์จะเหมาะสำหรับชาวพ่อแม่พี่น้องครีเอเตอร์หรือเปิดโหมดมืออาชีพเพื่อจะมาสร้างรายได้กับ Facebook นะคะ เพราะอะไรจำเป็นมากค่ะทุกคนจ๋าเป็นห่วงทุกคนมากสำคัญมากๆเลย ถ้าคุณเองอยากทำให้ช่องของคุณอยู่อย่างยาวนานและยั่งยืนตลอดไป มีรายได้กินตลอดทุกๆเดือน แนะนำนะคะ ถ้าคุณโพสต์ความรุนแรงเหล่านั้นแล้ว ให้ทุกคนลบโพสต์นั้นออก หรือเกี่ยวกับการแชร์ เพราะอะไรหนึ่งถูกจำกัดเครื่องมืออ่ะขออภัยค่ะหนึ่งจะติดสีเหลือง โพสต์นี้มีปัญหาบางอย่าง หรืออาจขัด อาจแบบว่า โต้แย้งขัดต่อมาตรฐานของชุมชน นะคะสองจากที่ติดเหลืองใช่ไหม จะถูกจำกัดเครื่องมือการสร้างรายได้กับ Facebook แดงหมายถึงว่าโดนยึดไปหมดเลย หมดสิทธิ์การสร้างรายได้นะคะ เพราะใช้เวลานานมากกว่าระบบ Facebook จะปลดล็อกเลยนะคะ อย่าแชร์ สิ่งไหนไม่ควรแชร์ก็อย่าแชร์ มันเป็นภัยวิบัติ มันเป็นความรุนแรง และมันเกี่ยวกับคำว่าโศกนาฏกรรมนะคะ ทุกคนจ๋า ทราบค่ะ ว่าสถานการณ์บ้านเมืองของเราตอนนี้เป็นอะไรนะคะ แล้วก็ ข้อที่สอง การอัปโหลดดูดคลิปคัดลอกลิงก์ อัปโหลดคลิปของคนอื่น เอามาลง เอามาลงเพื่อจะมาเรียกยอดวิว ยอดการกดถูกใจการคอมเมนต์อ่าคลิปเก่าของคนนั้นคนนี้จากช่องบ้านดำบ้านแดงอะไรก็ตามพากันมาลงมั่วไปหมดเลย แอนเจอค่ะทุกคนเจอแล้วไปคอมเมนต์แล้วและไปยื่น ฟ้องร้องแล้วเรียบร้อยนะคะ คุณรู้ไหมใช่ว่ามันเป็นทรัพย์สินทางปัญญา อย่าทำแบบนี้เลยค่ะนะคะ ข้อที่สองนี้ก็สำคัญมากๆ คลิปนั้นไม่ใช่คลิปของคุณเลย อย่าไปดูดคลิป อย่าไปลักลอบทรัพย์สินทางปัญญา เพื่อจะมาเอามาลงเพื่อเพื่อจะมาเป็นเรียกการกดถูกใจการคอมเมนต์หรือเพิ่มการเข้าถึงหรือยอดรายได้กับ Facebook ระวังนะคะ ทรัพย์สินทางปัญญาอันนี้อย่าทำเลยค่ะนะคะ คลิปไหนที่ไม่ใช่ของเราก็อย่าเอามาลงนะคะ ตอนนี้เต็มหน้าเฟซไปหมดเลย เต็มหน้าเฟซไปหมดเลยนะคะ เพราะว่าทุกคนก็มุ่งหวังเพื่ออยากมีรายได้กับ Facebook ถ้าคลิปไหนไม่ใช่ของเราก็อย่าเอามาลงนะคะ มันจะเป็นการอัปโหลดดูดคลิป อันนี้จะมีกฎใหม่ของทางระบบ Facebook หรือ Meta นะคะ แล้วก็ท่านใดแชร์ ก็อย่าแชร์เยอะมากจนเกินไป อันไหนไม่ควรแชร์ อันไหนไม่เหมาะสมก็อย่าแชร์เลยนะคะ ถ้าแชร์แล้วแนะนำแก้ไขตรวจสอบหน้าโปรไฟล์ Facebook ของคุณและไปลบออกเถิดค่ะนะคะโศกนาฏกรรมนะคะ ทุกคนจ๋าถ้าคลิปไหนไม่ใช่ของเราแนะนำแก้ไขและลบออกนะคะ ถ้าคุณเองไม่อยากเอารายได้กับ Facebook ไม่มุ่งหวังโอเค และแต่คุณจะทำอันนี้ห้ามกันไม่ได้ค่ะถ้าถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์เม้นแชร์กดติดตามไว้ด้วยค่ะ เตือนด้วยความหวังดี เป็นห่วงพ่อแม่พี่น้องที่อยากเอารายได้เสริมกับ Facebook จะรักทุกคนจึงอยากบอกต่อค่ะ สู้ๆนะคะ